มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราชกิจจาประกาศแต่งตั้ง เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศแต่งตั้ง นางทิติพร จิรสวัสดิ์ ดำรงตำแหน่ง เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มที่ประจำสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศ สะท้อนบทบาทนักการทูตหญิงไทยบนเวทีระหว่างประเทศ โดยมีภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ โดยประกาศดังกล่าวระบุละเอียดสำคัญว่าราชกิจจานุเบกษาประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่อง แต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง นางทิติพรจิรสวัสดิ์ข้าราชการพลเรือนสามัญสังกัดกระทรวงต่างประเทศตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถาบันผู้อำนวยการสูงสถาบันการต่างประเทศ สำนักงานปลัดกระทรวงให้ดำรงตำแหน่ง เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศ ลงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศณวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ ภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ